สวัสดีครับ ผมแอดมินเอกนะครับจากเว็บไซต์ itithai.com นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแบ่งไฟล์ขนาดใหญ่ให้เป็นไฟล์ zip ขนาดเล็กๆ หลายๆ ไฟล์เพื่อส่งอีเมลให้กับปลายทางนะครับ เคยไหมครับเวลาเราส่งอีเมลให้สมมติส่งอีเมลให้สำหรับลูกค้า แล้วไฟล์ของเรามีขนาดใหญ่ประมาณ 20 เมกแต่ลูกค้าเขาตั้ง limit ในการรับเมลไว้ที่ 5 เมก ต่อฉบับนะครับต่ออีเมลนะครับ เราจะมีวิธีการส่งยังไงนะครับ ให้กับลูกค้าเพื่อจะส่งไฟล์นั้นให้กับลูกค้าได้นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คืออันดับแรกนะครับ เราต้องมีโปรแกรม ตัว Winrar หรือ WinZip นะครับ อันที่ 2 คือไฟล์เอกสารที่เราต้องการแบ่งขนาดไฟล์ zip นะครับ อาจจะเป็นไฟล์ประมาณ 20 เมกหรือ 26 เมกนะครับ หรือ 30 เมกก็ว่ากันไปนะครับ limit ของ Gmail นะครับที่ limit ไว้ต่อเมลนะครับ ไว้ที่ 25 เมก นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมวิธีการแบ่งไฟล์นะครับ สมมุติว่าผมมีไฟล์ เนี่ยผมต้องการเนี่ยส่งไฟล์ iPad User Guide เนี่ยให้กับเพื่อนนะครับ ซึ่งมันไซส์ทั้งหมด 26 เมกนะครับ ผมต้องการแบ่งไฟล์เนี้ยเป็นไฟล์ละ 5 เมกผมจะทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือต้องลงติดตั้งตัวโปรแกรม Winrar นะครับ หรือ WinZip ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเมื่อติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็ให้คลิกที่ไฟล์นั้นที่เราต้องการแบ่งนะครับ คลิกขวานะครับ หลังจากนั้นเลือก add to archive นะครับ กดไปนะครับ แล้วเห็นในช่อง split to volume size ไหมครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น megabyte นะครับ หลังจากนั้น ผมจะใส่ตรงนี้ เป็น 5 เมกก็คือมันจะ ทำการ split ไฟล์นะครับ ของ 26 เมกเนี่ยให้เหลือไฟล์ละ 5 เมกนะครับ ผมก็ใส่เป็น 5 เมกลงไปนะครับ จากนั้นก็กดโอเค เห็นไหมครับ พอหลังจากที่ผมกด โอเคเรียบร้อย มันจะแบ่งให้ทั้งหมด 3 ไฟล์นะครับ ก็คือเป็นการหยิบ ข้อมูลนะครับ ก็คือได้มาทั้งหมด 3 ไฟล์ ไฟล์ละ 5 เมก 5 เมก แล้วก็อีกอันหนึ่ง600กว่า K นะครับ ซึ่งวิธีการส่งเมลให้กับลูกค้านะครับ ก็ให้ทำการส่งทีละฉบับ นะครับ ฉบับแรกก็ส่ง part 1ไป ฉบับที่ 2 ก็ส่ง part 2ไป ฉบับที่ 3 ก็ส่ง part 3ไป หลังจากนั้นเมื่อลูกค้าได้รับนะครับ เขาจะดาวน์โหลดไฟล์ทั้ง 3 ไฟล์นี้ครับ มาลงไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ ผมขอจะยกตัวอย่างดูสมมติลูกค้าเขาโหลดมาละ ผมขอสร้างโฟลเดอร์อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ เป็นโฟลเดอร์ test นะครับ สมมติลูกค้าเขา ดาวน์โหลดไฟล์มา 3 ไฟล์ละวิธีการแตกไฟล์เขาก็แค่กดคลิกขวา แล้วก็ extract here นะครับ เห็นไหมครับมันก็จะได้ไฟล์มาทั้งหมด 26 เมก เรียบร้อย ง่ายไหมครับสำหรับการ แบ่งไฟล์ใหญ่ๆออกมาเป็นไฟล์ zip ต่างๆนะครับ วันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ